สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกันยามเย็นๆนะคะได้ยินเสียงฟ้านิดนึงนะคะ ฝนจะมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็จะพาไปชมสวนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมแม่พันธุ์บอนสีแล้วก็ต้นลูกบอนสีไปพร้อม ๆ กันค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งหลายสายพันธุ์นานาพันธุ์เหมือนกันนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ จดชื่อพันธุ์จดไซส์กระถางไว้ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0642824363 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถโทรได้ตลอดเลยนะคะ กลางคืนก็โทรได้ค่ะนี่อันนี้จะเป็น2อุทยานนะคะ2อุทยาน ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ 80 บาทนะคะ สวยนะคะ หายากตัวนี้ค่ะ ตอนเด็กๆเขาจะออกเปิดๆนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะจะเปิดโทนประมาณนี้ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 80 นะคะเผื่อใครสนใจนะคะ ใบอื่นกำลังจะทิ้งใบแล้วค่ะ นี่นะคะ2อุทยานมีแบ่ง 80 กระถาง 4 นิ้วค่ะถ้าพี่ๆท่านใดดูแรกๆนะคะ น่าจะจำต้นนี้ได้นะคะ ที่ใบใหญ่ ๆ เลยนะคะนี่อันนี้เอาไปผ่าแล้วก็เอามาไว้ที่เดิมนะคะ เพิ่งฟื้นตัวเนี่ยค่ะ นี่ก็ยักษ์ปักลันนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรดาลูกไม้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกไม้ค่ะ มีหลายโทนเลยนะคะ นี่ปราสาททองนะคะ ตอนโตจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้กระถางต้นลูกก็ยังมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ ยิ่งโตเขาจะยิ่งเข้มไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ปราสาททอง นี่อันนี้อยู่ในป่าเลยนะคะ สีสวย มีหลายโทนอยู่ค่ะ ป่าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้เขาชื่อว่าจบพระนครนะคะ เขาจะเป็นลายเปิดๆนะคะ ใบใหญ่ค่ะตัวนี้ นี่ออกเปิดเขียวเปิดชมพูนะคะ ตัวนี้อยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับต้นลูกของเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเพชรเจ็ดสีนะคะ ที่หนูบอกว่าด่างแล้วแต่ใบจริง ๆนะคะสำหรับพวกไม้ด่างแทบทุกตัวเลยนะคะ อันนี้ยักษ์รณพักนะคะ ยักษ์รณพักก็จะมีแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับยักษ์รณพักค่ะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นพื้นออกเขียวๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กัดไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นตับรามเกียรติ์นะคะ มีหูใต้ใบด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ค่ะอ๋อบอนเก่านะคะ บอนเก่าตัวนี้ที่หนูขายไปในนามบอนเก่าไม่ทราบชื่อค่ะ โตเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย สีสวยมาก กัดสวยมากเลยนะคะกำลังออกดอกด้วย นี่เลย เนี่ยค่ะ เวลาโตของไก่มเหสวนนะคะ สวยมากเป็นโทนชมพูนะคะ นี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นนะคะ จะเห็นไหมคะใบล่างนี่จะเป็นแบบพื้นเขียวจุดๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะ ถ้าใครชอบใบหยักๆแบบนี้นะคะ เหมือนช่อดอกไม้เลย ขอบหยักๆนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง50 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะชินบัญชรนะคะหน้าหวานๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เทพสถิตนะคะตัวนี้ อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะไก่สุดสงวนสวยมากเลยถ้ามีต้นลูกนะคะหนูจะแบ่งอยู่ที่35นะคะนี่ตอนเด็กจะเขียวหมดเลยนะคะแล้วก็เขาจะกัดเฉพาะด้านในนะคะขอบเขียวเนี่ยเขาจะทิ้งไว้นะคะ นี่เขาจะกัดไม่เต็มใบค่ะเนี่ยค่ะกลางนี่คือองคุรีมานนะคะองคุรีมานใบเข้มมากนะคะแล้วก็ข้างในจะกัดแดงนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยองคุรีมานก็จะมีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับองคุรีมาน เนี่ยค่ะอันนี้เอกชัยนะคะเวลากัดจะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นโทนชมพูค่ะเอกชัยค่ะ จะมีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับเอกชัย นี่ค่ะลูกไม้นะคะลูกไม้ใบพัดนะคะที่หนูบอกว่า เป็นทรงใบพัดหรือว่ากึ่งกาบนะคะที่สีเข้มๆอะค่ะออกม่วงเปอะเขียวนะคะตอนโตเขาจะออกสีประมาณนี้นะคะนี่เลย ใบใหญ่ด้วยนะคะยิ่งโตยิ่งใบใหญ่ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วค่ะ ข้างๆกันนะคะตัวนี้เป็น นี่อันนี้ทะกลพระเกียรตินะคะทะกลพระเกียรติที่หนูบอกว่าเม็ดเขาจะขึ้นบนพื้นใบนะคะตัวนี้ก็มีแบ่ง90 บาทนะคะทะกลพระเกียรติ กระถาง4 นิ้วนะคะ ค่ะไก่มเหสวนตอนเด็กจะเป็นสีนี้นะคะก็คือพื้นเขียวแล้วก็เป็นจุดๆค่ะแล้วก็เขาจะกัดเม็ดเชื่อมกันไปเรื่อยๆนะคะไก่มเหสวนตัวนี้จะอยู่ที่50 บาทนะคะอันนี้กาบนะคะกาบตีชดานะคะ อันนี้จะส้นไม่สูงนะคะต้นแต้ๆตัวนี้จะอยู่ที่ราคาให้ไป200 บาทนะคะทรงประมาณนี้ค่ะบอนกาบตีชดานะคะทรงใบสวยค่ะนางรากสดป้ายนะคะวันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะจะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะนางรากสดป้าย เขาจะเป็นตับนางสงกรานต์นะคะอันนี้ใบหอกนะคะใบหอกโทนแบบออกเขียวเปิดๆนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะมีต้นเดียวค่ะนี่นะคะทรงสวย นี่ค่ะทรงเป็นช่อดีมากเลยอันนี้หนูรวบให้ดูค่ะเพราะว่าไม่รวบแล้วมองไม่เห็นสีเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะน่าจะเหลือต้นเดียวแล้วนะคะตัวนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะพญาสุรเสนอันนี้เป็นองคลักษ์นะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะตัวนี้ทรงดีมาก อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะสำหรับองคลักษ์ค่ะใบกลมนะคะตัวนี้อันนี้พายจันนะคะพายจันเป็นไม้ตับขุนช้างขุนแผนนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับ พายจันเขาเป็นไม้ป้ายนะคะไม้ป้ายด้วยนี่ค่ะสวยมาก100 บาทค่ะ ค่ะ วันนี้เจอธาตุบางแก้ว1ต้นนะคะ ใครรับธาตุบางแก้วนะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะธาตุบางแก้ว อันนี้จะเป็นองคุลีมานนะคะ องคุลีมาน อันนี้จะอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะ เขาจะกัดไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ มาจากเขียวนะคะ นี่ดูใบล่างเลยนะคะ มาจากเขียวใบแข็งก้านแข็งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้องคุลิมานเดี๋ยวเขาจะกัดเงาๆไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้วังทองนะคะ ต้นละ100นะคะนี่เส้นใบเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เส้นใบที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะชัดขึ้นเรื่อยๆตอนโตนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทค่ะ อันนี้สาวสันกำแพงนะคะ สาวสันกำแพงจะอยู่ที่ราคา35 บาทนะคะ ตัวนี้สาวสันกำแพงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์เป็นไม้ใบกลมนะคะ ไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ กระถาง4 นิ้วค่ะ ใบกลมม่องเลยนะคะ ใบก็แข็งนะคะ ตับจังหวัดค่ะพญาหงส์นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่มีหูใต้ใบค่ะ ใบออกโทนส้มๆนะคะสำหรับพญาหงส์นี่จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ อันนี้บางใบก็เริ่มมีหูมาแล้วนะคะ ตัวนี้150ค่ะพญาหงส์ไม้เก่านะคะ ใครชอบไม้สะสมที่มีหูใต้ใบนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ จะมีพญาหงส์ศรีธนนชัย แล้วก็ที่มีทุกใบคือเจ้าเงาะนะคะ จะมีทุกใบ แต่เนี้ยบางใบมีบางใบไม่มีได้นะคะสำหรับพญาหงส์ค่ะ นี่ อันนี้ใบหอกนะคะ โทนจะออกม่วงเข้มนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ อันนี้คือต้นลูก ของที่หนูปลูกข้างก๊อกน้ำนะคะ ใช่ค่ะต้นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะให้ไปราคา200 บาทนะคะสำหรับใบหอกตัวนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ สีหวานๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้แสงพระธาตุนะคะ แสงพระธาตุจะเป็นพื้นขาวเม็ดแดงแบบนี้ค่ะ ขาวเปิดๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ แสงพระธาตุนี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ เหลืองตัวนี้จะชื่อว่าเหลืองมณีรัตน์นะคะ เหลืองมณีรัตน์เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะที่ ถ้าพี่ๆจำได้หนูจะปลูกไว้ตรงถัดๆใกล้ๆดารานพรัตน์เดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือเหลืองมณีรัตน์นะคะนี่เริ่มมีลูกมาแบ่งแล้วค่ะ แบ่งครั้งแรกนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะสำหรับเหลืองมณีรัตน์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทับทิมบูรพานะคะ ทับทิมบูรพาต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้จะกัดแดงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทับทิมบูรพาเริ่มกัดแล้วนะคะ ให้ไป100ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างต้นโตแล้วเหมือนกันนะคะ นี่เลย ยาสุรเสนยังพอมีสำรองอยู่นะคะ เจอเพิ่มเติมต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นอำนาจนะคะอำนาจเนี่ยค่ะที่เป็นใบพัดนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา150นะคะ ชื่อดีมากนะคะ เดี๋ยวหนูยกให้ดู นี่ค่ะอำนาจนะคะนี่ใบแข็งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ออกตัดโทนแดงๆส้มๆแบบนี้ค่ะ เป็นใบพัดนะคะ ชื่ออำนาจให้ไป150นะคะ ทรงใบดีมากเลยนะคะ นี่ใบแปลกกว่าเพื่อนนะคะ นี่เลย นี่เป็นสีเบญจรงค์ไทยนะคะต้นนี้เริ่มกัดมาแล้วนะคะ หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะต้นนี้นี่ค่ะ สีเบญจรงค์ไทยนะคะ ชินบัญชรนะคะ นี่อันนี้หน้าหวานๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ โทนนี้นะคะจะให้ไปอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ ชินบัญชรค่ะ นี่นะคะ มันสลับกับเม็ดสีชมพูดุดันมาด้วยนะคะ สวยมากนะคะ ชินบัญชรเป็นไม้ที่แบบตามหากันเยอะนะคะ200 บาทค่ะนี่ค่ะ ด้วยเสน่ห์ของเขาด้วยนะคะ เขามีทั้งความดุดันและความสีหวานอยู่ในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นปิ่นลัดนะคะ ปิ่นลัด นี่ข้างในเดี๋ยวโตจะกัดชมพูนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะค่ะอันนี้คือเหลืองมณีรัตน์ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้มีมาแบ่งนะคะ อยู่ที่ต้นละ200 บาทค่ะ วันนี้มีเพชรสุวรรณโชติมาแบ่งนะคะ เป็นแบบด่างน้อยนะคะ แต่ด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้เคยราคาสูงมากๆเลย ถ้าใครรับนะคะ ตัวนี้หนูจะขออยู่ที่ราคา150 บาทค่ะ เพชรสุวรรณโชตินะคะนี่ค่ะ อันนี้เพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุมเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมค่ะ กระถาง4 นิ้วนะคะ ป้ายสวยๆเลย อันนี้นะคะ เมื่อกี้บังเขาอยู่เมื่อกี้ คือหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะหนุมานเชิญธงเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นแม่นะคะ อันนี้จะเป็นมหาดไทยนะคะ มหาดไทยจะออกโทนเข้มนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา80 บาทค่ะ นางเรไรนะคะ นางเรไรจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ นางเรไรค่ะ ออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ นางรากสดนะคะ ให้ไปต้นละ100นะคะ ปลายสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ อันนี้เพชรบ้านปทุมทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ ชมพูป้ายเขียวนะคะ สีสวยมาก อันนี้เป็นภูพิงนะคะ ภูพิง นี่ภูพิงจะอยู่ที่ต้นละ150 บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายไม้เก่านะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ภูพิง150 บาทค่ะ ถ้าใครจำได้วันนั้นหนูวางต้นแม่เขาไว้นะคะกำลังลงหัวเลยนะคะ สีกำลังสดเลย ลูกไม้โทนนี้นะคะ ถ้าใครรับหนูขออยู่ที่40 บาทนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้เป็นแดงเปอะเขียวเม็ดนะคะ มีเม็ดเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ไป40นะคะ ถ้าใครรับขอเป็นรหัส นอหนูแล้วกันค่ะ อันนี้เหลืองเงินทองนาคนะคะ ตัวนี้เขาอยู่กับบัวแก้วนะคะ แต่บัวแก้วอ่ะโดนคุมนะคะ สีมันเลยซีดนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ให้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ให้ราคาคุ้มๆ250ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ต้นคู่นะคะ สาวารินนะคะ เขาอยู่คู่กับเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าใครรับหนูขออยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ120 บาทคุ้มมากนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบัวแก้วนะคะ อยู่กับสีเบญจรงค์ไทยนะคะ ถ้าใครรับนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ราคา200 บาทค่ะ สีเบญจรงค์ไทยก็เริ่มกัดมาแล้ว บัวแก้วก็เริ่มเปิดหน้าด่างมาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บัวแก้วตอนโตนะคะ ต้นแม่เขา ตัวนี้นะคะเป็นไม้ที่เปิดด่างตอนโตนะคะ ด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะ จะยืนเป็นพื้นชมพูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากนะคะนี่บัวแก้วค่ะ อันนี้คือไตรภพนะคะ ไตรภพ สีสวยนะคะ ไตรภพ อันนี้นะคะเป็นเพชรราหู มีทั้งแบบที่เขาออกโทนเขียวนะคะ หรือว่าน่าจะแผงแล้วนะคะ แต่ต้นนี้ไม่แผงนะคะ เผื่อใครรับนะคะ หนูให้ไปเลย2ต้นคู่นะคะ ใบแข็งก้านแข็งพุ่มดีมากเลยค่ะ โทนเข้มๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา เอาไป170 บาทค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ ไก่ทองนะคะ ไก่ทองเริ่มกัดแดงระเรื่อมาบ้างแล้วนะคะสำหรับไก่ทองก็จะอยู่ที่ราคา ให้ไป80 บาทนะคะ ไก่ทองค่ะเนี่ยค่ะสองอุทยานตอนเด็กจะเป็นโทนนี้นะคะ อยู่ที่ราคา80 บาทเท่านั้นค่ะ ชายชนต้นนี้คือหลอดแดงแน่นอนนะคะ ตัวเนี้ย อันนี้ให้ไป100นะคะ ชายชน เทพเทวานะคะ ตัวนี้เป็นแบบป้ายนะคะ นี่ป้ายมาแล้วนะคะ ตัวนี้ป้ายสวยเลย ให้ไป150นะคะ เทพเทวาค่ะ อันนี้จะเป็นทวีลาภหน้าม่วงนะคะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ต้นละ100 บาทค่ะ ทวีลาภหน้าม่วงค่ะ ราหูอมจันทร์นะคะ ราหูอมจันทร์ก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ เม็ดขาวๆเริ่มสว่างขึ้นมาแล้วค่ะ จากที่เป็นโทนมืดๆนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่120 บาทนะคะ เขาคือราหูอมจันทร์ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยฟอร์มพุ่มใบโดกอีกหนึ่งตัวนะคะ เขาจะชื่อว่าเฉลิมพระเกียรตินะคะ สีจะออกโทนแบบแดงๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทค่ะ เฉลิมพระเกียรตินะคะ ลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ อันนี้หนูให้ไปสีเหลือบนะคะ สีแต่ละใบไม่เหมือนกันใบแข็งนะคะ ใบดกด้วย อันนี้ให้ไป150 บาทนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับลูกไม้ตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ใบหอกพาสเทลนะคะ ออกชมพูละเลื่อนมาบนพื้นใบนะคะ ตัวนี้หนูให้ไป100 บาทนะคะ เผื่อใครสนใจใบหอกโทนประมาณนี้นะคะ ชมพูละเลื่อเขาก็จะขึ้นเพิ่มเรื่อยๆค่ะ นี่อันนี้เป็นทองประกายแสดนะคะ ทองประกายแสดออกโทนแบบส้มๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ให้ไป150 บาทนะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ สีสวยเลยนี่นะคะ เจอไก่ฝรั่งมาหนึ่งต้นนะคะ หนูจำไม่ได้แล้วพี่ท่านใดถามหนูนะคะ ก็เผื่อพี่เขาแวะมาเห็นคลิปหนูคลิปนี้นะคะ ให้ไป 50 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับไก่ฝรั่งเริ่มกัดหน้ามาแล้วค่ะ จะกัดหน้าออกส้มๆนะคะ ตัวนี้ เมืองพิจิตรนะคะ เมืองพิจิตรตัวนี้จะอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ใบดกเหมือนกัน ใบออกกลมๆป้อมๆค่ะ 100 บาทนี่ค่ะชายชนอันนี้ก็ 100 นะคะ อันนี้เป็นทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทองอันนี้ให้ไปราคา 100 บาทค่ะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้สุขีบจัดทับนะคะ สุขีบจัดทับ น่าจะเหลืออยู่หนึ่งต้นนะคะ ให้ไปราคา 120 บาทนะคะ สุขีบจัดทับค่ะ อันนี้เทพบรรพตนะคะ เป็นไม้กาบโทนชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะ หายากค่ะ เทพบรรพตนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ หนูให้ไป 150 บาทนะคะ กระถาง 4 นิ้วค่ะ เทพบรรพตเจอขุนสันเพิ่มนะคะ มีขุนสันมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ วันนี้ฟอร์มนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ หายากค่ะ ขุนสันนะคะ 200 ค่ะ เป็นลูกไม้เปิดนะคะ เปิดเม็ดแดงนะคะ อันนี้รหัสฮอนกคูกนะคะ ให้ไป 40 บาทค่ะ เอกชัยนะคะ เอกชัยตัวนี้โตจะกัดชมพูนะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไป 100 บาทค่ะ เอกชัยนะคะ เมืองนครพนมนะคะ ใบกลมนะคะ ตัวนี้ตับ จังหวัดนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะ เมืองนครพนม ใบกลมถ้วยค่ะ อันนี้องค์หญิงทอฝันแบบไม่ป้ายนะคะ ถ้าไม่ป้ายแล้วเขาก็จะไม่ป้ายแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่เด็กยันโตสีสวยมาก อันนี้ให้ไปราคา 70 บาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะ เผื่อใครชอบสีเข้มๆแบบนี้นะคะ เทพอมรินทร์ค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะ ใบล่าสุด ตัวนี้นะคะ ใบแข็งแล้วก็ใบจะมันๆเงาๆนะคะ ตอนเด็กจะสีเขียวตอนโตชมพูทั้งใบนะคะ จะกัดมาเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ให้ไป 100 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ เทพอมรินทร์ มีอยู่หนึ่งต้นนะคะ อันนี้คืออสูรอินทานะคะ ตัวนี้หนูให้ไปราคา 150 บาทนะคะ อสูรอินทาปลาบู่ทองนะคะปลาบู่ทองสีเปอะๆค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะปลาบู่ทองนี่ค่ะ ยิ่งโตเขาจะยิ่งมาเข้มขึ้นอีกนะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ ที่เมื่อวานหนูให้ดูต้นแม่แล้วต้นแม่กัดเต็มที่แล้วจะเป็น ตอนเด็กจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 100 บาทนะคะ คุ้มทรัพย์ นะคะ ออกหน้าส้มๆค่ะ นี่ค่ะ พามาดูสีถนนชัยนะคะ สีถนนชัยเป็นไม้เนี่ยค่ะ ทรงใบยาวๆเรียวๆนะคะ โตมีหูใต้ใบนะคะ แต่ว่าบางใบตอนเด็กก็มีหูเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ สีถนนชัยค่ะ อันนี้จะเป็นนำโชคนะคะ นี่นำโชคไซส์นี้นะคะ 4 นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้ให้ไป 150 บาทนะคะนำโชคจะเป็นใบกลมป้ายค่ะ หนุมานอมมะพานะคะ ตัวนี้จะสีชมพูนะคะ ราคา 40 บาทค่ะหนุมานอมพับพาค่ะตัวนี้ อันนี้ศิลานักบาทนะคะด่างสวยเลย ตัวนี้ให้ไปราคา 200 บาทนะคะ ราศีพฤษภนะคะนี่จับใบให้ดูชัดๆนะคะ ราศีพฤษภจะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สวย มัจฉานุนะคะ ยังพอมีจำนวนอยู่ค่ะ ใบสวยมาก ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ มัจฉานุ หนุมานเชิญธงนะคะ ตอนโตจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีสวยมากนะคะ นี่ค่ะ หนุมานเชิญธงทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ นี่พื้นกัดชมพูนะคะ ตัวนี้วันนี้มีลูกมาแบ่งด้วยนะคะ100 บาทนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่เขาค่ะ แล้วก็ถัดไปด้านบนนะคะ จะเป็นพญาพันวังนะคะไม่รู้จะไปเขากลับมาก่อนนะคะ นี่ นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะพญาพันวังตอนโตเขาจะกัดแดงเต็มที่เลยนะคะ ตอนเด็กก็จะพื้นขาวๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ท่าจีนทั้งหมดเลยนะคะ นี่พอแสงเข้านะคะ สีจะเห็นชัดมากเลยนะคะ ว่าเขาเปิดด้วยนะคะ ตัวนี้ท่าจีนนะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยค่ะ นี่ค่ะท่าจีนนะคะ จะอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ ตัวนี้บอนเก่าค่ะ หายากแล้วนะคะสำหรับท่าจีน150ค่ะพลอยชมพูนะคะ โทนใบเข้มนะคะ ตัวนี้ มีพี่ๆถามกันมาอยู่นะคะ ว่ายังมีหรือเปล่านะคะ ยังพอมีจำนวนอยู่นะคะสำหรับพลอยชมพูยังสั่งได้อยู่ค่ะต้นละ80 บาทเท่านั้นนะคะ สีสวยพลอยชมพูค่ะ หงหยกนะคะ หงหยกจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ ตัวนี้ที่ค่าใครจำได้นะคะ มันจะเป็นต้นแม่ที่แบบยิ่งโตยิ่งสวยกอใหญ่ ๆ นะคะ ตัวเนี้ย มีต้นลูกอยู่นะคะ อยู่ที่ราคา80นะคะ รากทะลุแล้วค่ะ กระถาง4 นิ้วนะคะ หงหยก ชมพูทวีปนะคะ ตัวนี้ก็ป้ายสวยค่ะ นี่นะคะ ข้างในก็เริ่มกัดชมพูด้วยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ ชมพูทวีปเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเทพประสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะคะ เทพประสิทธิ์ยังมีแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่ต้นละ100อันนี้ยกให้ดูตัวอย่างค่ะ สีสวยนะคะ เทพประสิทธิ์โตเขาเป็นไม้กระดูกนะคะ กระดูกเขาจะเข้มขึ้นมาอีกนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เทพประสิทธิ์ค่ะ เพชรจินดานะคะ ตัวนี้นะคะ สีชมพูเลยนะคะ บางใบก็จะมีหูใต้ใบมาบ้างแล้วนะคะ ยิ่งโตหูจะยิ่งเยอะใบใหญ่นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะ เพชรจินดาค่ะ อันนี้นะคะ มิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสี ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ โตใบใหญ่เช่นเดียวกัน แล้วก็มีหูใต้ใบค่ะ หมอปริญญานะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ดูได้มาในนามหมอปริญญานะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา350 บาทนะคะ สวยมาก อันนี้ก็พญาหงส์นะคะ นี่ค่ะ หูใต้ใบคือส่วนที่ยื่นออกมาจากใต้ใบแบบนี้นะคะอันนี้นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ใบกลมแป้นเหมือนกัน ออกชมพูละเลื่อนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้นางมัตซีนะคะ นางมัตซีเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ สีสวยมาก ตัวนี้นะคะเป็นไม้เก่าสะสมหายากแล้วนะคะ ให้ไปราคา 400 บาทนะคะ ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าตัวนี้หายากแล้วนะคะ สวยมากนะคะ ให้ไป 400 ค่ะธงไทยนะคะธงไทยตัวนี้เป็นไม้กึ่งกาบนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะธงไทย อันนี้มหาราชนะคะ มหาราช 150 นะคะ กระถาง 4 นิ้วค่ะ ไม้ป้ายโบราณนะคะรณพักตอนเด็กๆนะคะ จะเป็นโทนเขียวใบยาวแบบนี้นะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะ ยักษ์รณพักค่ะ อันนี้ก็เป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่ 150 นะคะ ที่เป็นปกคลิปเมื่อวานนะคะ ต้นแม่นะคะ สวยมาก นี่ 150 บาทนะคะ กระถาง 4 นิ้วค่ะ เทวีสุริยาแบบไม่ป้ายนะคะ ตัวนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ นี่ค่ะ เทวีสุริยาไม่ป้ายนะคะ ตัวนี้ 100 บาทค่ะ สีเขาสวยมากเลยนะคะ ตัวเนี้ยนะคะมีเม็ดเม็ดมาด้วย อันนี้หยาดฝนใบยาวนะคะ ยังมีแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่ต้นลูกแบบนี้นะคะ ต้นละ 80 ค่ะ นี่ค่ะทากลพระเกียรตินะคะทากลพระเกียรติจะอยู่ที่ราคา เอาไป 90 บาทนะคะทากลพระเกียรตินี่ค่ะ อันนี้สวยนะคะ ขอบใบชมพูมาเลย นี่ เป็นลูกไม้นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 150 บาทค่ะ ลูกไม้ผสมพรพระล่วงนะคะ ยังพอมีจำนวนอยู่ค่ะ ต้นละ 100 นะคะ ตัวนี้ นี่ก็ชาละวันทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อวานพาไปชมต้นแม่มานะคะ ลูกเขาก็กัดตามแม่มาแล้วนะคะ ออกโทนแบบแดงๆ ชมพูละเลื่อนนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 300 บาทนะคะ ชื่อชาละวันเฉยๆนะคะ ไม่ใช่พญาชาละวันค่ะ คนละตัวกันนะคะ นี่ค่ะ องค์หญิงน้อยนะคะ องค์หญิงน้อย ตัวนี้นะคะ เป็นไม้ที่โตพุ่มไม่สูงเลยนะคะ เป็นพุ่มเตี้ยๆนะคะ ใบจะดกๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปต้นแม่ให้ชมนะคะ เขาจะแดงๆเลยใบยาวๆนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 150 บาท ชื่อองค์หญิงน้อยนะคะ มีจำนวนหลายต้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกโทนน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ โทนน้ำตาลไปทางดำนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่100 บาทนะคะ อันนี้ดารานพรัตน์ทั้งหมดเลยนะคะกำลังโตค่ะชุดนี้นะคะ ชุดที่กระถาง 4 นิ้วที่มีแบ่งตอนนี้จะอยู่ที่ 470 บาทนะคะ ป้ายสวยๆเลย เป็นหน้าดั้งเดิมนะคะ หน้า original นะคะ อันนี้จะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะ ชมพูพานคลองเมืองค่ะ หนุมานจองถนนนะคะ ต้นละ 50 บาท อันนี้เริ่มกัดแดงมาแล้วด้วยนะคะ ม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วนี่ อันนี้จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ม้าแก้วค่ะ สุนทรภู่นะคะ นี่ ตอนนี้มีไซส์นี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้ อันนี้อยู่ที่50นะคะ สุนทรภู่ค่ะนี่ค่ะ ใบหอกนะคะ โทนน้ำตาลดำนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตจะยิ่งเข้มนะคะ เหมือนต้นที่หนูถ่ายให้ดูด้านนอกนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ มีแบ่งต้นละ100ค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าเทพนรสิงห์กัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะ จากที่ตอนเด็กเขาจะเป็นโทนเขียวนะคะ โตกัดชมพูได้ทั้งใบแบบนี้เลย ตัวนี้จะอยู่ต้นเล็กนะคะ ต้นกระถาง4นิ้วจะอยู่ที่200บาท เดี๋ยวหนูเอาไซส์กระถาง4นิ้วให้ดูค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นหนุมานอมพระพานะคะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีแบ่ง40บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ยักษ์ลนพักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขุนไก่นะคะ ขุนไก่ไม้โบราณนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง100บาทนะคะสำหรับขุนไก่นะคะ หรือว่าใครอยากได้นกสุดแสวงก็จะอยู่ที่60บาทนะคะ นี่เลย